Yes uh huh. okay. สวัสด oh, ีค่ะวันนี้เราอยู e e ่ที่ร้านขายรองเท้าหนังอุ่นนะคะวันนี้ใครอยากได้เรกเข้ามาเรามีแม่ค้าหลายคนเดี๋ยวเข้าใจดีเว้ยรองเท้าอ่านี่นี่ได้แล้วหนึ่งคู่นะคะในมือเอาไปเลนะเอาเฮีย อันนี้เจ้าของร้านนะคะฮัลโหลฟอร์มไทยแลนด์ฮัลโหลไฮีนี่ฟรีนะคะฟรีใจใจ Yes. You say something. You say something to Thailand. Good. Very good people. Very good people. Very good woman. Very good. Beautiful girls. Beautiful girls. Yeah. Beautiful people. Good Thailand. Thank you. Thank you. ใ Yes. อันนี้รองเท้าให้ดูรองเท้าก่อนว่าอ่อนขอช้อนหนึ่งอันนี้อันนี้อันนี้เท้าแข็งไม่ได้ขาย ตอกเข็มไม่ได้ขายนะคะ One spoon One Yes Oh Sorry Thank you Half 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 Spoon รองเท้าสวยมากนะ sorry sorry มหาลานีเวอร์วังราคาไปได้แต่เจ็ดร้อยถ่ายในตู้หนึ่งตู้ถายตู้ได้ได้เราต้องบอกราคา Sugar Half for full มัน Oh Yes Oh เดี๋ยวกินด้วยแล้วก็ไลฟ์ด้วยนะคะ One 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 โอ้ทังค์คิเชี่ยเชี่ยนี่ยูอเหนังอุดแท้ๆชอบมากพี่ก้อยคู่ไหนบอกเดี๋ยวฮิ้วกลับไปให้กระเป๋าพี่ออนยังว่างได้สิบคู่จริงๆด้านไลฟ์ขายผ้าพันคอเนอะเออ ใช่ได้ว่ะอินเดียนใจอินเดียนใจมาซาลามาซาลาใจมาซาลาใจอย่า say something else to promote your shop no I work here I work work here not my shop it's a cottage industry no problem you can you can yeah nice collection of the textile shoes gems and jewelry painting carpets Lot of things display here, section wise. Mm -hmm. Leather also very famous, like a cow, uh, calf leather. Oh, sorry, camel leather and sheep leather, goat leather, buffalo leather. We use here mm -hmm. all total handmade, hand stitched, hand embroidered. Mm -hmm. Hello. Mm -hmm. Hello. Hi. <laughs> <What>? <laughs> Hello. Actually yeah. you know ma'am? Why he is more smiling? Hmm. Because he smile only here, not at home. <laughs> uh, why? Because why? home have why? Wife? wife many yeah. wife. Oh, one, wife. <laughs> one wife. Oh one wife. <laughs> but very expensive. <laughs> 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 My all money. say so, uh, so buying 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 shopping shopping oh <laughs> <laughs> women okay. like shopping ah uh, yes yeah. Yeah. Work only for the women lang lung Very yeah. comfortable On the first floor we have the real jam sand art Gallery and the tax line on the first floor. Biggest art gallery. คู่แรกคู่แรกอันนี้หรอพี่หยีเขาขึ้นมาเท่ามัชเด็ดวันเด็ดว yes thousand two hundred thousand two hundred หกร้อยบาทหกร้อยกว่าบาทพี่หยีร้านขายผ้าเออเออเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูนะ้านไขายผ้าเสียดายเมื่อวานอ่ะไปได้ผ้าจากโรงงานมาราคาแบบดีด้วยอ่ะแล้วไม่ได้ไลฟ์ไงขออภัย เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูซีเฮียขอขอนางแบบใส่ดูหน่อยเอาใส่รองเท้าก็หมดแล้วอคู่นี้มันใหญ่้องเท้าดังถ้าอาจารปีใส่คนจะอยากได้ค่ะขนาดนั้นอาจารย์ปีอ่จะทำให้เราใส่ได้ใช่ค่ะถ้าทั้งรองเท้าทั้งจริงอยาางอาจารปีบอกว่าขอค่าคอมด้วย กใส์เน <ok ่้ายได้หมดทุกอย่างละตอนนี้พันหให้รอนเงิเ bueno> ท่าไหร่ยานมเท่าชูนเท่าันูันร้อพันสองรอยูปีประมาณหกร้อบาทพี่เออเอโกี่นี่น่ารักสวยนะหกรบาทเอาไหมค่าหิ้วค่าหิ้วห้สบาท ค่านางแบบอีก200พี่ไมีไอ้นุ่มด้วยด h ส卡尔เดซ e เลอร์หก0มีสสีดิเฟนเ f อร์บัตเตอร์อ๋อเอาเาเอาเปาพี่ผีเอาเอาเอาไซส์ไสาไซส์ลายไซส่ลายสีไหนสีนี้หรือสีนี้เอาพวกครวะเอาเอาสีไหนสีที่ใส่อยู่หรือว่าอันนี้สีที่ไม่ใส่รอตอบเบอร์สาปดเที้เอ เธอตีเอ็ดยร์สเอ่อเฟรพร้อมไทลนโอเคพรอลไล์ที่ไหนล่ะสี่สีอะไรพี่นี่ไหมห้าอ่ะสีนี้ครอบเสือขายเลยนะจ๊ะน่าจะสวยไป่าตลกดีว่ะ้าหิ้วแล้วตัอให้ เบอร์หกใส่ข้าละสีให้ดูหน่อยโอ้โหตายแล้วอาจารย์ปีนขอใครช่วยกันตบมาขอค่านางแบบด้วยนะเดี๋ยวจะฝากเขาขายของาแบบเป็นหมออยู่ดอนนะเบอร์หกมันคือเบอร์หกเหรอที่นี่เขานับยังไงอะเอาสีไหนอะสีนี้เต็เวลนี้เวลาหารู้ หรือสีนี้ขวาหรือซ้ายอันไหนข้างขวาจานข้างขวาข้างขวาข้างนี้นะข้างขวาข้างนี้อ่าจานยกซุยหน่อยโดนโดนหน้าแล้วข้างซ้ายอ่ะข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายเดินมิสเตอร์เอาข้างขวานะเอาข้างขวาโอเคปิดประมูลหนึ่งครั้ง หนึงไซส์หกสีนี้สีนี้นะคะไซส์หกสีนี้จัดไปฟอร์มไทยแลนด์ฮา่าฮ่าพีสเอ่อไมค์คอมมิชชั่นไมค์คอมมิชชั่นโอ้ยยยยยยยอยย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 ย t ยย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  o ยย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 ย t ยย o ยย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 ย o ยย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 ยคยยยยยยยคยยย i ยยยย วาย six six โลตี every day oh. okay. this is small size สรุปว่าว่าสี่สิ่ง size หกขวามือไม่ต่อให้ป้าเลยเหรอ thirty e i ไม่ได้ค่ะฟ fixed price f i พี่เป็นร้านของรัฐบาลค่ะ oh ร้านของรัฐบาล this is study handicraft นะผู้เดียวในโลกนะผู้เดียวในโลกผู้เดียวในโลก oh thirty eight this ลิสต์สไตล์ลิสต์ล30ลูแล้วก็เป็นแบบลิฟท์ฟ38ใช่เหรอพี่เดี๋ยวส่งไปสนีให้ด้วยนะตายตายบริการอย่างถึงสมจิตสมใจสวยนะประสบความสำเร็จแล้วมีคนซื้อนี่มีครั้งแรกเลยนะไลายร้านป้าแป้นยังไม่มีคนตายเขิน ฉันว่าจะกินแกซื้อไปสองคู่นะเดี๋ยวอีกคนเดี๋ยวต้องหามีคนไปซื้ออีกคู่ชอบตรงลิมิเต็ดใช่ลิมิเต็ดอันนี้อันนี้อันนี้เอออ๋อว่ามันนุ่มนะนุ่มใช่ไหมคะอาจารย์ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างคะนุดูดีนะคะสบายเท้านะคะโอเคซื้อไปอหเนึ่งคู่สองคู่ได้เปล่าสองคู่ได้เปล่าหมายถึงเจ๊จะเอาสองคู่เลยเหรอ หมายถึงเอาสีเดียวกันไหมหรือว่าคนละสีคนละสีไหมคนละสีไหมโอ้ a อล s h อปฮะ Yes commission โอเค คนดูห้าคนแล้วนะครับกวาดกวาดกล้องไปเรื่อยๆเพื่อได้คู่หนึ่งเนี่ยคู่นี้สวยมากเลยนะใส่แล้วเป็นมหาราณีเลยนะสีสองสีมีสองสีนีใช่เอาคนละสีซื้อให้น้องเบอร์เดียวกันไหมคะพี่คู่นี้หพรีพายรันมูนี่มาแล้วคุณพายรันมูนี่คุณพายรันมูนี่ซื้อคู่ไหนบอกได้นะคะ นี่ใส่โชว์ใส่โชว์อันนี้จะเป็นแบบอินตอร์นีนี่จันปีเท้าสวยมากเลยอ่ะเออพี่ทาให้ฉันเป็นนางแบบนะไม่มีคนดูเน่น่รัางเน่คู่นี้น่ะเจ๊ชอบลายเจเอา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 เบอร์เดียวกันไหมคะเจ๊ทำมาหากินเออสวยมากเลยจันฝี น่ารักน่ารักมีงอนๆด้วยมีจะงอยจะงอยสามสิบดสคู่ไหนอะคู่ไหน How much for this one? Four five double g h t f อพันะคน้แบบพันหรอสามเจ็คู่ไหนอะอันนี้ป้าผีสาป่ one shoes one shoes เ15 days for this one week for this one ั i g one shoes one e i อันนี้เดี๋ยวนะพี่พี่ออนพี่เลือกลายนี้ใช่ป่ะสามหใช่ป่ะแล้วก็สามเจ็ดลายนี้พี่หีเอาใหม่นะอันนี้สามหกลายนี้เนอะถูกป่ะแล้วก็สามเจ็ดลายนี้นะถูกไหมเก็บามาก่อนถ้ามันไม่ใช่สามเจ็ดปดนะจะสามก สามเจ็ดถูกไหมสามหกสามเจ็ดถูกไหมเข้าใจแล้วทำไมไม่เข้าอะไรต้องพูดซ้ำแคปหน้าจอไวด้ยค่ะแคปของพี่สามแปด You know Punjabi dress upstairs possible Akan ada baju berbahan Punjabi, Punjabi dress, upstairs possible. Upstairs. With this. With this. <coughs> คู่ขวา38แป่นบอพี่หยีใส่คู่สามสามแปดคู่ล่างสาเจคู่บนอโอเคเออ37 i r t น seven ต้อเป็นคู่สวยนะ e s t i r อ g t h i r e i g h โอเค designer โอเคโอเคโอเคจา์ไปงานครบหี่ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอสมีอีกดูซ่าคอลเลอร์บีโทหรอเนอะชุดอะไรสักแบบอื่นแบบสวยจังตี๋วอกวอกใส่ข้างหน้าแล้วก็มันจะกุศกุศเมกดูซ่าคอลเลอร์ใส่ไปซื้อลูกชิ้นปิ้งหน้าบักซอยเล่น number กี่องเข้แบบ เอาไหมบุญธร้านาแนะคู่นี้อาจารย์สีสวยมากมันมีสไตล์มันเก๋มันดูแพงดูแพงจริงๆอาจารย์ใส่กับชุดนี้ก็โอนะสีไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วก็เก็บรองเท้าไปสวยไม่บอกจริงนะเนี่ยสวยคู่นี้มาเรียลนาไนจารอีกคู่หนึ่งกรีนหรือบลูนี่อันนี้สีชมพูมอลบิวตี้ฟูลบลูหรือกรีนกรีนมีอันนี้สวยกว่าจ้ะคู่คู่นี้เท่าไหร่อยากรู้ราคาไหมยี่สิบห้า น,นี่ 2, 2, สองพันกว่านะจ๊ะในจ๋าสองพันกว่าเป็นบาทได้ยินแมวแม่ว่าจานบรรชาจะใจ่ายให้ผีบอก <c oughs> จะบอกว่าจานบรรชาเงินหมดแล้วค่ะสิก้าศูนยกว่าจานมีอยู่สามร้อยรูปีหรือ150บาทค่ะอันนี้อันนี้จะหลบกว่าอันนี้อันนี้ใหญ่กเขาน่าจะมีไซส์นะคะหรืว่าจานอันหลังสวยกว่าะอะไหนสวยกว่าอ,อันนี้สวยกว่า,าอันนี้ใช่เป็น สวยน่าต้องรอใจนะวางขารูดปืใช่ค่ะรูวางขาวางวางว่ะค่ะก้อยซื้อไปขายดิหลายคนชอบเรียบรีบก็อันนี้พี่ก้อยมาหรือยังเนี่ยพี่ก้อยเนี่ยพี่ก้อยเข้ามาแล้วก็ออกไปแล้วตอนนี้เหลือคนดูอยู่สองคนก็คือพี่พี่หนึ่งคนและเอพี่เอ็กหนึ่งคนว่ะพียงไม่ได้ดูหมดแล้วแหละปิดจ๊อบออกละเจ๊ชอบโอเคเดี๋ยวลูกเดี๋ยวถือไปให้นะคะยิ้มไปให้ อย่ถึงไทยแล้วค่อยว่ากันหนังก็สวยเจ้หนูจะไปแล้วนะเจ้เอาอะไรอีกเปล่าเจ้มีปัญหาด้านการเงินไหมเดือนนี้ถ้าเจ้ไม่มีเจ้ซื้ออีกได้เจ้ซื้อเลยค่ะเพราะว่ามาหดน,นี้ไม่รู้จะมามอีกทีเมื่อไหร่สวยและรวยมากพีอันนี้คือใส่อะไร สวย่ขายดีอะเวลไทยแลนด์ no อยู่ขสี่เฮียที่ไหนนะที่ไหนอันนี้ที่ไหนที่ไหนน้ำตาลอันนี้ปะลอตทิงใช่ปะลอตออทิงลอตฟทิง์ท่่3500ใช่ไนะ T5 Double O T5 Double O สามพันห้าหรือพันแปดะพี่หสู้เปบาแพงนะ แน่ารักอ่ะอาจารย์ขาลูกคนนุ้งดีอันนี้นุ่มรองเท้ารองเท้าแขกอ่ะจะบอกว่ามันไม่มีไซส์นะมันใส่ได้ทั้งไซส์ขวาเลยเขาบไม่มีค่าเออพูดผิดไม่มีไซส์กูจะขายของงงงันเนี้ยพี่สวยนะดูสิพันเจ็ดซูไมคะครั้งที่หนึ่งนั่นอันนี้คือโซโซใส่ได้เในใส่นเดีย This is your size. อาจารย์ใส่ไซส์อะไรอ่ะ สามหกจานเท้าเล็กมากเลยอ่ะไม่มีข้างหรอไม่มีข้างสู้ไหมหี่าตีนนางแบบสวยใช่ตีนหมอจ้าเนี่ยดูหน้าดูหน้าหน้าก็สวยค่ะดูตีนเบื่อแล้วดูหน้าบ้างดูหน้าบ้างตีนนางแบบสวยจริงๆค่ะสวยทั้งตัวเลยนี่ขายหมอสุดดีดะนี่ นี่ถ้ามีที่นางจะหมุนโชว์ด้วยอาจารย์สวยอ่ะโเอาเปล่าพี่พันเจ็ดสู้ไหมยพันเจ็ดจิ๊บจิ๊บเอะิตาก็ได้แล้วไอมาไอสองคืนจบไม่ต้องหลอกหรือ่าได้เป็นเพจถ้ายังไม่พอก็อดเพิ่มถ้าไม่พอก็อดเอาสติ๊ดซื้องดซื้อสติ๊นางดนางโอดนางโอดให้อาจารย์เล็กเก่าสักประโยคสิอาจารย์เล็กคะพูดเลย ไม่พอก็อ,อดเอาไม่พอก็อดเอาค่ะถ้าเจอเราชอบเป็นไรนะอแปลว่าคือเป็นผู้หญิงนะคะซื้อแล้วไม่ได้ใช้เดียวกว่าเสียดายที่ไม่ได้ซื้อค่ะนางอูดนางอูดสาคมนางอูดพี่หีคมขนาดนี้มไม่ซื้อแล้วหรอนี่คือกองเชียร์มรณะ ทุกคนหมดสิ้นเงินทองกันไปหมดเลยพี่เจียไปใช่ยัมีเงินอันนี้กำลังหาตังค่าดังแบบอยากจะซื้อนะแต่แบบว่าทุกคนไม่มีเฮ้ยเอาว่าเฮ้ยใส่อะไรนะคู่ไหนเขาเอาคู่นี้อันนี้ที่ดังแบบใส่เนี่ยสามโกอืมพี่ใส่อะไรนะเมื่อกี้เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูของพี่่ พี่สพี่สพี่อ็กจำได้แล้วโอเคพี่สาแปดนะห่คู่นะ3 h 3 r 38 e i เอ t ีล้วอีก่ะห้าิัี่ยไม่ได่ะี่ยั c o m i i o n o no problem m, with you. m going with you. <laughs> <laughs> i o n t o o t no expensive <laughs> no no อันนี้ให้สามแปดจินสามแปดโอเคมีจะเป็นสามคู่แล้วนะตอนนี้ดูแลกันนะทีเอาชายอีกไหมคะไอ้วันโรตีโรตีโอเค possible possible No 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 แต่คู่นี้มันหลวมจังเลยนะหมอใส่สามหกคู่นี้มันหลวมใบเป้วเท้าเท้าพี่อาจจะใหญ่ This is a uh, 38. 38. Yeah. And uh, these? Too big. This is 36. Uh, uh, do you have 37? 37 here. Yes, 37. अरे तीन की है, चार की तालिका वाले चार की. चार की तालिका चार की. Wait, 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 wait. No, no. Wait, wait. This is big. 38. चार की तालिका. ऊपर से पैकेट निकाल ले. ปิดกัรขายเร็วมากดูสิ37เนี่ย37ก็ที่เซเว่น37มันเป็นหนังดีนะชจ้าทีตรงลง38ใช่ไหม38แั่38บคู่นี้กิฟ์ไซด์นะาปดดพี่ออนได้แล้วพี่อะไรนะ38สรุป38ก็ใชอก3เอา38 คนไปซื้อทำไมคนไปซื้อได้ไหมได้ทำไมทำไมเจ้ได้เจ้ไม่ผิดหรอกมันสวยเออคนได้ได้หมดเงินกันทุกคนแล้วเจไม่ต้องบินมาด้วยนี่ได้แล้วนี่เขาห่อหนังสือพิมพ์มาให้เลยแกะ้โอเคสามแปดหน้าแหมมันใช่ใช่สวยสวยสวยจริงสวยจริงอาจารย์ปีอ่ะขายของดีเลยเท้าขาว ไองเท้าพวกนี้เป็นไกดกล้าไปเลยอันนี้ของยอนพียอนได้คู่นี้ของยอนเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยพันห้าร้อยรูปีเออเจ็ดร้อยห้าสิบปีลองใส่ของออนดิโฆษณาเพิ่มโฆษณาเพิ่มออนใส่ไซส์อะไรนะสามไม่รู้ค่ะลองแล้วพอดีปกติออนใสกางสิบเจ็ดนะสวยทั้งเท้าทั้งหน้าโอ้คือเราว่าแกซื้ออันเนี้ยโอ้แบบอันเนี้ย เรไม่เคยไลน์แล no ้สะดุดน oh. ี้เท่าไหร่ขายของได้สุาม okay. ัญที่อร่อยดูอันนี้โอเลี่ยนแปะเสียเงินเลยเสียเงินได้ของเซ่สวยจริงเอาไปขายต่อก็ได้เนี่ยได้ราคาโอเคจริงผู้นี้สวยที่เขาบอกอ่ะโอเคคืออะไรเอาเองเหรอไม่ไม่ไม่อันนี้ของออน่ะ โอเคนะคะพี่ีเดี๋ยวหนูไปช็อปอย่างอื่นต่อแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงมาไลฟ์เพิ่มให้พี่หีเสียบตังค์ได้เออีนสวยมากเดี๋ยวไปดูผ้าด้วยขอบคุณที่เข้ามาดูกันตอนนี้เหลือหนึ่งคนคือพี่หยีคนเดียวโอเคพี่ขอบคุณนะคะได้เลยได้เลยพี่หีจ้าสวัสดีค่ะ